Please welcome แพรวพราว and Winner.
แพรวพราว
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว น้าทุ่งน้อยน้องแห่ง อยากให้อ้ายเข้ามา อีกสักเพลงค่ะเป็นผัวไพ่นอ อีกหนึ่งทีเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใดเป็นผัวผู้ใด มาเถือใจทางฉันแต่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 ได้กอดน้ำแน่ได้มองเอาใจบ่ได้อายลอแค่นอเอาใจบ่ได้ยามอยู่ไกลคนหลอกจักเป็นผัวแพ้นอ ขอสิได้มอ ผัวแพ้นอ ยังไง ขอน้ำสิได้บ่ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอเค ขอบคุณนะคะ อาเสียงปรบมือค่ะ โอ้โห สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยในต่างแดนค่ะพี่น้องชาวอังกฤษสุขุสุขนค่ะทักทาย FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆอ่ะใครยังไม่มาขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห พี่น้องมีแต่ผู้ใจดีๆค่ะ น่ารักทุกคนเลย ขอบคุณ FC จากต่างแดนนะคะ FC จากพี่น้องไทยแลนด์นะคะ จากอังกฤษด้วยนะคะ ทุกท่านที่น่ารักนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คกี้ด้วย ขอบคุณพี่เอมมี่นะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณมาดามไก่ขอบคุณมิสเตอร์โทนี่ขอบคุณ FC ที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่แจ็คกี้ด้วย
ใช่ค่ะ เหนื่อยไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้
ซี่ไม่ซี่
มันว่าสีสีในห้องดังเนาะ
เดี๋ยวขั้นจีแดดปะนี่สีใส่แดดก็สีหัวมันเด้อ
สีคือเก่าแต่แล้วมันมีแห้งเนาะ
Hello Hello darling
โอ้
ได้ยินมันมาดามเพิ่นว่า hello มา darling มาสั่นก็เลยบอกคือเพิ่นสนอ
ครับ
Hello I เดี๋ยวเดี๋ยวกูย่านคนจอบเบิ่งไลฟ์สด
มาไปโลดครับอยู่เรื่องเวทีแล้วการแสดงตัว
ตอน เจ้าบ้าวเพิ่นจอบเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เออบ่แห้งบ่ได้มึงกัดทักทายพี่น้องไปอย่างนี้เนอะ
สวัสดีครับพี่น้องวินเนอร์แสงทองครับ
นี่พี่น้องขายรอบแรกเขาขึ้นบ่โดนเดแต่ว่าช่วง5 โมงแลงเป็นต้นไปเราจะยาวๆไปเลย
ใช่
เจ้าต้องสัญญากับข่อยกันเจ้าอย่าเมาก่อนเลย
นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องแจ็คกี้นะคะ Magic of Thailand นะคะน้องแจ็คกี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนี้ข่อยบ่ได้เมาเบียร์เลย
ขอบคุณค่ะ
เข้าเลยครับ
ขอบคุณ
เมาแดด มีแดดแรงมาหาแดดอยู่อังกฤษกับมีแดดคือกันอยู่บ้านเฮาอ่ะจัดไปแบบหมอลองหมอลำยาวๆพี่น้องเด็กเต้ยน้ำกันม่วนๆค่ะ คนอีสานมีบ่นอคนอีสานเฮาก็มีแต่คนหน้าตาดีๆ เพราะว่าเฮาจำปลาแดกหลายเฮาก็สิดังเฮาก็สิดงในจักหน่อย <laughs> เอาเจ้าก็อยู่ลำบากท่าติ มนต์เสียงเศร้าสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจคิด หน มในน้องส่งเสียงซอ มาเข้าเครื่อง ใคร คนหนึ่งเฝ้าลงมนต์คนสิ สาว เจ้าพี่น้องเจ้า
คนอีสานอยู่ใส่เนาะ
ก่อนน้ำกันม่วนๆค่ะ อ่อนอีไหล อ่อนอ่อนลงมนเสียงเศร้าเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดก็สีโซ่ตามลม อยากได้และอยากมาเห็นหน้า คนค่อยก่อนท่าอยากเห็นนุ่มตากลม เราแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมเราแต่เสียงไอ้ซีซอปากลมอยากพออยากชมละมือสิเป็นบุญ คนจะท่าก็ลงมนต์เด้อพี่คนจะท่าก็ลงมนต์เด้อพี่เขียนได้ไงมื่อนี้แต่ซอไอ้สมมาเหมือนดังว่าโดนนักก็ยังอยากมาเป็นผู้หลงมนต์คำสาวเจ้าสาวในบ้านก็คือกันนะพี่สาวในบ้านก็คือกันนะพี่สักคนสพี่บ่ซอไอ้บ่ดังเธอตั้งเย็นเป็นแหงยานบ่เป็นอันดีน้องซอ หมดมาใจละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายนายห่าวแท้พี่ สับสายนายห่าวแท้พี่จักแม่นอายสีละวันดีแท้น้อง สอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของละน้อง เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนอ้อละสีซอกรอมนอน เสียงซ้อนยำนอนยำนังเสียงซ้อนยำนอนยำนังมาเป็นบางคำยำไอ้บ่สีต้องไม่พี่สีทรงตำลำต้องไม่พี่สีทรงตำลำสมมาได้คนรอเสียงซอเสียงสูง ทรงสาย นอสี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณว่าน้ำใจจากพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ ให้มาแล้วให้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าค่ะ
อาซานาฮักอายนะเด้อใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีของอายสมมันยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวัง ความคิดถึงคือเธอถ้าชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตา อายบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาางเดียว
เจ้าพี่น้อง
เดียวหาท้องน้องมุมไหนเป็นไปบ่ได้สักอย่างเธอบ่หักอายเลยได้แค่ฝันแต่กี่นั้นคิดว่าพ่อมีเขาคอยยังเหงาอยู่บังใจไว้เทพใดแมันบ่มีเขานั้นบ่บันใจให้มีความจริงจังที่ก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีหลีคืออายจักเด้จักสิเฮ็ดแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าบ่ขอให้อายตัดใจหาใหม่ ฮักคนอื่นแน่เด้อ ไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ
เจ้าเพื่อผู้สาวเจ้า
ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในชาตินี้บ่มีใดแน่นอนสาธุทรชาติใดไม่จริงวิ่งก็มุมจิตสักติดถวยมีใจด้วยให้ตรงกันกับพี่ย้อนเจ็บจังสีความช้ำอย่านำมาปอนเด้อ ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอให้หันมามองหักอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแนนขอให้อายและเธอหักกันเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย
เจ้าคนพยานหัวเจ้า
ใจยังรำครวญ อีกมากมายที่ฮักอายฮักแต่เจ้าหลายๆบ่ลืมได้เลยเรียกเอวอย่าเอ่ยจนมาถึงวันนั้น ยืนยันละฮักเจ้าว่าไงชะนีเป็นไปบ่ได้หาหมองตรงบ่มีหัวใจพี่ยังบังกันไปขอให้ฮักสมหวังเถิดมานี้ คือศูนย์หัวใจ บ่ไม้บาง
เฮ้เฮ้เฮ้ เด้งดึงเด้งดึง จังเอกบางคนหนีไงเพิ่นสิเดาจังซี่ล่ะ
อันนี้บางคนมีไง บางคนทำไงกับเราซื้อกันคนทำไง
ตามหาอ้ายทุกงานก็บ่เห็นน้องคนใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบตาก็เดินเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่โซ่จนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังกลับมาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เหลือใจเท่ๆจนมาในเสนั้นละเข้มแต่น้องหากบ่เห็นพัดมาพออายมารอไอ้น้อยอยู่ข้างเด้อ
Hello darling
นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายนี่ผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วใจเดียวให้บ่เศร้าเห็นใจเราเขามาเป็นผู้น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาจิตเจอสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย มาเฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้ อันมีนมใส่นมมีเอวใส่เอว
ไม่มีนมไม่มีเอว
ใส่หีไปเลย
โอ้โห
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นอายสอบถามก็เดินเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจร้ายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแน่มาบ่พอ ตัวใจแค่นี้ฉันมายังเสียงานก็เห็นน้องกับตัวเองพัดมาพอ อายมารอให้น้อยค่ะ เฮ้ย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  มา นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออายุข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง
อะไรเด้อ
ตกตะลึงไอ้นี่ผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วใจแผ่วให้พ่อเศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นผู้น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย คนอุบลมีบ่คนอุบลมีบ่ อุบลอยู่ทั้งนี้บ่ค่ะ โอ้โห มีบางอุบลเท่ากันขอนแก่นพร้อม อุดร โอเค โอเคเดี๋ยวช่วงนี้เรามี รายการพิเศษนะคะสำหรับ
ใช
FC
่
เนี่ย วันนี้เรามีเดี๋ยวเรามีเสื้อ หนูมีเสื้อหนูที่ใส่มาหนึ่งตัวนะคะ มีเสื้อที่ใส่มาหนึ่งตัวแล้วก็ วันนี้เราจะ มาประมูลเพื่อที่จะนำเงินไปทำบุญนะคะทำบุญที่ เจนี่
วันเลสเตอร์
ที่วัดอะไรนะคะพี่
เอาไปทำบุญที่วัดมงคลวรารามนะคะเลสเตอร์ UK นะคะเลสเตอร์ UK นะคะซุ้มวัดของเราจะอยู่ตรงทางหน้าทางเข้านะคะ วัดมงคลวรารามนะคะ น้องแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องวินเนอร์เนี่ยประมูลครั้งนี้มอบให้กับทางวัดหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เรามีประมูลเสื้อแล้วก็มอบทำบุญให้ทางวัดหมดเลย ได้เจ้าใช้ได้เสื้อข่อยคัดสรรมาแล้ว ข่อยนั่งไล่สดมาเศร้าจะเห็นบอกข่อยเสื้อตัวนั่นหลักตัวสีขาวๆ
อ่ะนะคะ
ใส่ได้
อ่ะสาวๆปรบมือให้แพรวพราวแสงทองหน่อยเร็ว นะคะเจอตัวจริงเป็นไงคะสวยไหมคะ อ่ะใครว่าน้องแพรวพราวสวยขอเสียงหน่อย สุดยอดนะคะเดี๋ยวเราจะมีเสื้ออย่างที่เราบอกว่าเรามี2ช่วง
อ่า
ช่วงนี้แบบว่า sample sample ไปนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวช่วงตอนเย็น5
ค่ะ
โมงเราโจ๊ะยาวไป
ค่ะ
นะคะสายหมอลำต้องอยู่กับน้องด้วยณตอนนี้ขออนุญาตนะคะประมูลเสื้อนะคะ
ขอเมจิกหน่อยค่ะ
ค่ะประมูลเสื้อนะคะเดี๋ยวน้องแพรวพราวจะเซ็นให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะเราเอาไปทำบุญให้กับวัดมงคลวนารามเลสเตอร์นะคะที่เมืองเลสเตอร์นะคะ อ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่หนูใส่มา
ตลอดเลยใช่ไหมคะ
หนูจะบอกว่าหนูมันยังไม่ได้ซักนะ
ยังไม่ได้ซักค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ๆชอบกลิ่นน้อง <laughs> อ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะประมูลแบบ เร็วเร็วเลยนะคะไม่เกิน5 นาทีแล้วกันสาวๆจ๋า
ขอยืมหลังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นะคะสาวๆขาจะเปิดประมูลแบบเบาๆนะคะได้เท่าไรเอาเท่านั้นทุกบาททุกสตางค์นะคะไปทำบุญให้กับวัดมงคลวนารามนะคะ เพื่อช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดนะคะ ค่ะ 20 เลยโอ้โหน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยใครไม่มีเงินสดใครไม่มีเงินสดโอนได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคุณไม่มีเงินสดในกระเป๋าไม่เป็นไรเราโอนได้นะคะ
2525ใส่ตัวเลข
นะคะ อ่ะพร้อมไหมลูก
ก็เป็นปีที่หนูมา
ปี นะคะเขียนวันนี้วันที่เท่าไหร่12นะคะ
2025
โอเคสอง
ใจเย็นๆได้ค่ะพี่หาโอ้โห ทีมสิงหา
เอามาทีมสิงห์เอาทีมสิงห์มาค่ะ
นะ โอ้โหพี่เจ้ย ทีละปอนเกรงใจ bid ละ10แล้วกัน
แล้วใส่ให้ดูดีกว่า
อ่ะ น้องแพรวพราวใส่ให้พี่เขาดูหน่อยนะคะโอ้โห อันนี้น้องแพรวพราวใส่ตลอดทั่วยุโรปเลย นะคะ น้องบอกว่าขอโทษด้วยยังไม่ได้ซักบอกไม่เป็นไรถ้าซักแล้วเขาจะไม่ประมูลแต่ถ้าไม่ซักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะประมูลกันนะคะเปิดที่20
ดูด้านหลังเต็นท์น่ะ
ปอนด์แล้วกันนะคะเบาๆ5 นาที just 5 minutes at the moment we will auction her shirt for support มงคลวนาราม Temple in Leicester. We will support for our superstar from Thailand at the moment. She give one shirt for her to auction, to give donation. All the money auction we will give to มงคลวนาราม Temple in Leicester. อ่ะเปิดประเดิมที่20 ปอนด์ค่ะ เท่าไหร่คะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน อ่ะ30แล้วค่ะ30แล้วค่ะ bid ต่อไป40ค่ะ เท่าไหร่คะ50ค่ะ50 pound นะคะ เท่าไหร่นะคะ60 pound I give only 5 minutes for 5 minutes นะคะ60 pound เท่าไหร่นะคะ 100 100 ปอนด์เข้าไปแล้วนะจ๊ะ100 ปอนด์ว่าไงคะข้างหลังจ๊ะนะคะหนึ่งตัวนะคะตอนนี้นะคะ100 ปอนด์คุณพี่คะเท่าไหร่คะอะไรนะคะ 120 พี่บอวี่แล้วกัน 120 120อ่ะพี่สู้มาค่ะสู้ไหมคะ 150 150 นะคะ
โอ้โห
150 ครั้งที่หนึ่งเพื่อความรวดเร็ว
ค่ะ
นะคะ150 ครั้งที่หนึ่งเท่าไหร่คะขวามือ Anyone want to auction more? 200 ปอนด์คนสวย 200 pound at the moment. All the money, all every penny we will give to มงคลวนาราม Temple เท่าไรคะพี่แอนนี่สวัสดีค่ะนะคะอ่ะพี่สาวคะสู้ไหมคะ200 ปอนด์แล้วนะคะ200 ปอนด์นะคะไม่มีเงินสดไม่เป็นไรโอนได้นะจ๊ะ200 ปอนด์นับครั้งที่หนึ่ง9,000 9,000 บาทไทยถือว่าโอเคมากเท่าไรคะ200 ปอนด์นับครั้งที่สอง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 นะคะ200ว่าไงคะ200แล้วค่ะ200แล้วนะคะ200นับครั้งที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ200นับครั้งที่10ขึ้นมาเลยค่ะรับไป200 pound. All the money 200 pound we will give to มงคลวนาราม Temple to support them about electric and water.
สาธุสาธุ
We have a lot of temple in England and we always to support each other. Thank you so much แพรวพราวอ่ะคนสวยขึ้นมาเลยค่ะ คนสวยขาขึ้นมาค่ะ On the stage together, together, come together, come on, come on.
โอเค
อ่ะน้องแอมน้องแอมเอาขึ้นมาเลยน้องแอม Come together, come together นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปช่างภาพพร้อมนะคะ
ถือว่าได้ทำบุญด้วยกัน
200 ปอนด์นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะน้องแพรวพราวค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ได้ลายเซ็นด้วยนะคะ
แถมเสื้อให้ซักด้วย
เสื้อไม่ซักได้เกงน้องไปด้วย สุดยอดเลยพี่เขารองานนี่แฟนคลับน้องแพรวพราวเลยค่ะ
มาค่ะมาค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
อ่ะขึ้นมาเลยค่ะ
Thank you so much. Thank you so much. All the money donation to วัดมงคลวราราม
Come on. โอเค On the stage อ่ะเรียกเข้ามาได้ตบมือหน่อยค่ะเรียกเข้า
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก คุณพี่ชื่ออะไรคะพี่สาระ What's your name, sir?
Malcolm.
Malcolm นะคะอ่ะถ่ายรูปก่อนเอามาตรงข้างหน้า มาตรงข้างหน้าค่ะ มาตรงข้างหน้า แพรวพราวอยู่ตรงกลาง แพรวพราวอยู่ตรงกลางลูกให้น้องแพรวพราวอยู่ตรงกลางเออ
ถอดได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยถอดถ่ายรูปก่อนนะคะอ่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ
โบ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 
one two three อาชี
Winner โบ
อ่ะแพรวพราวถอดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว winner winner ด้วย winner อยู่ตรงนี้ลูก winner อยู่ตรงกลางเดี๋ยวปัดแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะอ่ะให้แบบอ่ะถอดให้พี่เขาใส่เลยค่ะ ให้พี่ อู้อภิสาราใส่เลยโอ้โหขนลุกด้วยพี่ขาอันนี้หนาวหรือว่าตื่นเต้นคะ อ่ะปรบมือ รวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจอ่ะถ่ายรูปน้องวินเนอร์ถ่ายด้วยอ่ะโอเค tomorrow take a photo together with your wife okay อ่ะ no no โอเคโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวอ่ะถ่ายรูปให้เจ้าภาพเขาหน่อยอ่ะให้เจ้าของเสื้อเขาหน่อย อ่ะ one two three cheese อ่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์หลังบ้านนะคะ